เจ้าของผลงานเพลงคือเธอเท่านั้นจาก PARATA นั่นเองขอเสียงปรบมือหน่อย
สวัสดีครับเรา PARATA ครับ
สวัสดีครับ พวกเราพาต้าครับ
โอ้โห ประสานเสียงกันมานะคะ เหมือนเตรียมกันไว้เลยอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนค่ะ ว่าตอนนี้อยู่กับใครบ้าง แล้วก็อยู่ในวงเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ผมอลิฟร้องนำครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมตูนกีตาร์ครับ
สวัสดีครับผมตีมือกลองครับ
สวัสดีครับผมวุฒิมือเบสครับ
อ่าอยู่กันครบเลยนะคะกับหนุ่มๆวงนี้ เดี๋ยวให้ถามกันก่อนก่อนที่จะมาอุบลเนี่ย แวะมาจากไหนคะเนี่ย เดินทางมาจากไหนกัน
มาจากอ่าศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษครับ
มาจากศรีสะเกษโอ้โห
ผม ครับผม
ไปทำอะไรศรีสะเกษคะไปเที่ยวเหรอคะ
ก็ไปเยี่ยมคลื่นพวกพี่พี่ดีเจนะฮะ
เอาไปเยี่ยมคลื่นเหมือนกันนะคะเป็นไงคะกว่าจะเดินทางจากนู่นมาถึงนี่เหนื่อยไหม
ก็สนุกดีครับ
ก็สนุกดีเนาะ
ก็เล่นกันตลอดทางนะฮะ
อ๋อ
ไม่มีใครหลับเลย
ไม่มีใครหลับเลย
ครับ
ครั้งแรกด้วยครับมา
เป็นครั้งแรกด้วยอืมสังเกตนะว่าตั้งแต่มาถึงเนี่ยคุณผู้ฟังเอ้ยไม่อยากจะเมาเหมือนลูกลิงอ่ะ
มาภาคอีสาน
<laughs> ตอนแรกๆเข้ามาโหยดูแบบดูเท่ดู smart แต่พอมานั่งคุยกันแล้วน่ารักค่ะซนๆดีนะคะเอาวันนี้เดินทางมาให้พักนิดนึงก็แล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะให้พักนิดนึงเขาหายใจเข้าลึกๆค่ะหายใจเข้าลึกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังจากเสียงคุณผู้ฟังคะฟังจากเสียงแล้วมันไม่น่าจะลึกใช่ไหม
ลึกไม่ใช่ทีที
<laughs> อ่ะยังไงก็ทักทายชาวจังหวัดอุบลราชธานีหน่อยตอนนี้อยู่กับเราสีสัน เก้าสิบสามจุดห้านะ
ครับผม
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างครั้งนี้ครั้งแรกรู้สึกประทับใจไหมมาอุบล
ก็รู้สึก อ่า บ้าน อ่า เขาเรียกว่าอะไร
บ้านเมืองเป็นยังไงบ้างประเทศอุบลเลยเหรอ
ประเทศ ประเทศไม่ใช่
จังหวัด
จังหวัดอุบลรู้สึกจะจะสะอาด
จังหวัดอุบล สะอาดใช่ไหมคะ
เพราะว่ามองตลอดทางแล้วดูแบบดู
อืม ดีเจเป็นไงดีเจเป็นไง
สบาย ดีเจน่ารัก
สะอาดสะอ้าน
นุ้
ครับดีเจน่ารัก
ครับ
ยนี่แหละค่ะที่รอฟัง
แล้วก็ ชาวอุบลน่ารักทุกคนเลยเพิ่งรู้ว่าคลื่นสีสันอยู่บนห้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ห้างก็สะอาดมากเลย
อืม
ตะกี้เกือบจะแวะดูหนังละ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดูค่ะอย่าเพิ่งดูอยู่กับมิวก่อนนะคะเดินทางมาเขาบอกว่าไม่เหนื่อยเลยนะคะโอเคเรามาพูดถึงในเรื่องของโปรเจกต์เขาดีกว่ากับซิงเกิลนี้มาแรงมากๆเลยนะคะคือเธอเท่านั้นแล้วก็ยอดวิวทาง
อ๋ออย่าเพิ่งครับ
YouTube ตอนนี้สิบห้าล้านแล้วนะรู้ตัวหรือเปล่า
สิบสิบห้าล้านใช่ครับ
ครับ
อุ้ยมิวดูก็จะร้องไห้นะคะดูแล้วแบบว่าเฮ้ยมันเป็นมุมมองอีกความรักหนึ่งที่แบบว่าซึ้งน่ารักมาก
จริงๆแล้วมุมมุมมองความรักเนี้ยมีจริงนะฮะ
อ๋อมาจากเรื่องจริงด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
มีเป็นเป็นเป็นความรักที่เสียสละใช่ได้
อื ม
น้องโจ้เป็นรุ่นน้องในมหาลัยได้แต่ง
ค่ะ
แล้วก็เขาอยากให้ผมเป็นคนถ่ายทอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มันตรงตัวเลยฮะ เพราะว่าเราสี่คนนี้ก็มีความรักที่มั่นคง
อืม
อืมเป็นผู้ชาย
แล้วก็เสีย
โอ้โห
อย่างนี้โดยปกติ
สละแล้วก็
แอบหยอดไปด้วย
รักเดียวใจเดียวครับผมใช่
ค่ะ
พระเอกพระเอกในเรื่องนี่คือพวกเราเลยใช่ไหม
พระเอกในเรื่องคือพวกเราเลยครับใช่
โอ้โห แต่ละคนนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ถามกันหน่อยนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าดนตรีของวง PARATA เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็แปลกอ่ะ
ครับ
อารมณ์จะแบบเหมือนคล้ายๆ
อินเดียใช่
อินเดียใช่ใช่ใช่ตอนแรกที่ยังที่ที่เห็นแค่ชื่อซิงเกิลที่เข้ามาใหม่ตอนแรกนึกว่าวง PARATA ด้วยซ้ำ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับ
อ่าสำเนียงใช่ใช่แต่มันคือเป็นสไตล์ไหนคะมีมีนิยาม็ไว้ไหม
สำเนียงของอินเดียใช่ ก จริงๆแล้วเอ่อเพื่อนๆหลายๆคนอาจเอ๊ะ PARATA เนี่ยมันมันมาจากอะไรนะฮะชื่อมาจากอะไรจริงๆ
ค่ะ อืม
PARATA ก็เป็นแนวดนตรีพาราตะร็อกที่เราเล่นส่วนตัวของผมเองเนี่ยชอบชอบแนวอินเดียอยู่แล้ว
อ๋อ
ผม ผมอาลิฟเนี่ยชอบแนวอินเดียชอบเสียงเสียงเครื่องดนตรีที่เป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็น sound ซีต้านะฮะ
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
sound กลองทับล่า แล้วก็ฟุตที่เป่าในสไตล์มีสำเนียงของความเป็นอินเดียด้วยบวกด้วยเสียงร้องที่ผมดีไซน์ออกไปที่เป็นเอื้อนๆนะฮะใช่แล้วน้องๆเนี่ยเขา
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ชอบเล่นร็อกอย่างตีเนี่ยเล่นแนวเมทัลมาก่อนหนักๆเลย
ค่ะ อ๋อหนักเลย
ใช่แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเรามีซิงเกิลเนี่ยเราจะทำเอาความเป็นอินเดียความเป็นร็อกเนื้อหาแบบไทยๆเข้าใจง่ายฟังง่ายๆมาผสมผสานกันมันจะเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ อื ม อ๋อแต่ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะดีแล้วก็เพราะมากเรียกได้ว่าครองใจชาวอุบลเยอะเลยนะคะเพราะว่าเพลงเนี้ยกระแสดีมากเป็นหนึ่งเพลงเลยที่ต้องเปิดทุกวันวันหนึ่งหลายๆรอบเลยนะคะแล้วก็อยากจะถามด้วยนะคะว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็น
ใช่ ใช่
PARATA เนี่ยได้ข่าวว่าก็เป็นคนดังอยู่แล้วบนโลกโซเชียลใช่ไหมคะอาลีฟ
ครับผมก็ก่อนหน้านี้เป็นพวกเราทำงานแบบอินดี้มาก่อน
ค่ะ
เพราะสื่อตอนนั้นก็มีแค่ Facebook กับ YouTube
อื
เพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักพวกเรานี่ก็คงเป็นเพลงสบายดีไหมนะฮะ
ม ค่ะ
แล้วก็ลมหายใจเดียวกัน
ค่ะสบายดีเอาไม่ใช่ค่ะ
ครับผมเป็นลมหายใจเดียวกันสบายดีไหม
ค่ะ
แล้วก็สายลมแห่งความรักนะครับส่วนมากเพลง
อา
PARATA นี้จะ ติดเพลงช้ามีกระแสเพลงช้าซะมากกว่านะฮะก็ตอนนั้นเป็นอินดี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้า มาถึงตอนนี้แล้วก็ นับว่าเป็นซิงเกิลที่หกถ้ารวมกันนะฮะ
ถ้ารวมกันทั้งหมด
ใช่ถ้ารวมกันทั้งหมดแต่อันนี้เรามาร่วมงานกับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ก็นับหนึ่งแล้วกัน
นับหนึ่งเนาะแล้วถามหน่อยนะคะว่า
ใช่ใช่
โปรเจกต์นี้ซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยถือว่าเป็นการบ้านหนักไหมเพราะว่าเป็นซิงเกิลแรกที่เปิดออกมามันต้องหนึ่งหนึ่งแหละต้องติดใจคนฟังนะคะเราถึงจะสามารถทำเพลงต่อๆไปออกมาได้ดีใช่ไหมแล้วเป็นยังไงคะการบ้านหนักไหมกับการทำเพลงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่ะร้องนำก่อนแล้วกัน
ครับ ครับ ครับอย่างผมดีไซน์ร้องการร้องเนี่ยก็
ร้องนำหนักไหม
ก็ก็หนักหนักหนักไหมถามว่ามันไม่หนักมากครับถือ
เครียดไหมต้องการดีไซน์ออกมาเนี่ย
อยากจะให้มันเป็น อ่า character ของเรามากกว่าใช่แล้วใครฟังเนี่ยเอ้ยอาลีฟแน่เลยอะไรเงี้ยอยากให้เป็นแบบนี้แล้วก็
คาแรคเตอร์ของตัวเองอืม อืม
ถามว่ามันไม่หนักมากครับเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เราทำทำเองอยู่แล้วใช่เราได้โปรดิวเซอร์ชั้นนำก็พี่วุฒิสราวุธแสงบุตรมาช่วยแล้วก็
ก็ทำมาอยู่แล้วอือฮึ ค่ะ ค่ะโอ้เก่งเลย
อย่างเพลงสบายดีไหมก็ได้วีรยุทธชุลีกรนะฮะแล้วก็มาตรงนี้มามาเพลงคือเธอนั้นก็ได้น้องโจ้
อือฮึ ค่ะ
ณัฐพงษ์สมงามก็เหมือนแบบทุกๆคนเหมือนครอบครัวครับเวลาคุยงานมันก็เลยไม่เกรงก็เลยคุยกันง่าย
ค่ะ อื ม อืม อ่า
ก็ก็ง่ายในการทำงาน
แล้วแล้วส่วนอื่นๆนะคะอันนี้ร้องนำอ่ะในเรื่องของกีตาร์บ้างอ่ะ
กลอง
อ่ากลอง
กลองด้วย
ไหนๆกีตาร์ทางนี้
ครับ
ผมครับก็
ทางนี้อ่ะกีตาร์
อย่างพวกเราก็จะแบ่งไปตาม part ของแต่ละคน
ค่ะ
ให้อ่าอิสระทางความคิดซะมากกว่าครับจะพวกเราจะไม่รีบนะ
ค่ะ อ่า
จะทำงานกันเรื่อยๆครับ แล้ว
อืม
จะไม่คิดเยอะ
ใช่
ใช่ จะให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
อืม ตามธรรมชาติตามความรู้สึกเนาะ
ใช่
ครับ
อ่า แล้ววุฒิล่ะคะ เบลดนี่แบบว่ามีการดีไซน์อะไรออกมาที่แบบว่า รู้สึกว่าเป็นการบ้านหนักของเราไหม
ไม่เท่าไหร่เพราะว่าใช่เพราะว่าเพลงนี้ก็เล่นตาม
ไม่เท่าไหร่ อืม
part rhythm ของกลองและกีตาร์วุฒนี่จะอยู่ระหว่างตูนกับตีฮะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือสร้างสัมพันธไมตรี
ใช่
<laughs> ทั้งของทั้งสองทั้งสองอย่างกันไปอ่าเอาอย่างนี้อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกันอย่างนี้มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
นี่ก็อยู่ระหว่างกลางเห็นไหมฮะ อยู่ระหว่างกลาง
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่เคยไม่เขินนะครับ
เป็นเนี่ย
<laughs> อ่า
เขาเป็นคนพูดน้อย
เอออ่ะตีบ้างตีบ้างเป็นไงกลอง ก็รู้สึกว่ากลองก็จะสบายๆนะ ไม่ไม่ไม่ค่อยหนักมาก
ใช่ครับคือ ซิงเกิลใหม่นะคือว่าพูดถึงว่าเป็นจะเป็นเรื่องการจูนเข้าหากันมากกว่าครับเพราะว่า
นอนตีอย่างเงี้ย
อืม
เป็นการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าพวกผมสามคน
ค่ะ
ก็เป็นสมาชิกใหม่ใช่คราวนี้
เป็นสมาชิกใหม่
อ่า
ค่ะ
ก็
ใช่
จะมีจะมีเรื่องของการทำงานที่ว่าคือเราสามสี่คนเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ไม่เคยร่วมงานวงเดียวกันมาก่อน
อ๋อ แล้วเป็นยังไงเจอกันครั้งแรกคือแบบว่ามีแบบว่า เฮ้ยเฮ้ยแก
ตบหัวกันเลยฮะ
ยังไงมีไหมมีมีมีคอมเมนต์กันวะ
มาคือผมผม โชคดีที่ว่าผมสามคนเป็นเพื่อนกันครับคือว่าเรียนที่เดียวกันแล้วก็มา
อ๋อเป็นเพื่อนกัน อ๋อ
บังเอิญมามาร่วมงานกันก็เลยง่ายครับแต่ว่าก็เป็นของเรื่องการทำงานการการเล่นด้วยกันมากกว่าก็คือต่างคนก็ต่างสไตล์แต่ว่า
อ๋อ ค่ะ อืม แล้วเพลงต่อไปที่จะมาปล่อยเราเนี่ยเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เตรียมปล่อยวันไหนเนี่ยรออยู่นะ
อ่าอาจจะเป็น
อาทิตย์หน้าฮะ
เฮ้ยยัง
โอ้เร็วเร็วมาก
หน้ากลับเดี๋ยวอาทิตย์
ยังยัง
ดีดี
หน้ากลับไปนู่นแล้ว
อ๋
อ๋อ
ก็ไปเตรียมปล่อยปี
ก็เป็นแฟน
อ
ใหม่
ไว้ประมาณต้นปีครับผม
ประมาณต้น
ประมาณต้นปีแล้ว
แต่ส่วนเนื้อหาหรือว่าสไตล์เพลงจะเป็นไงเราอยากจะอุบอุบไว้ก่อน
อ๋อใบใบไม่ได้เลยแบะแบะนิดนึง
ไม่ได้
<laughs> เนี่ยข้างหลังก็แฟนคลับคุณนั่นน่ะรู้ไหมเออ นี่ไงน้องๆ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆนะคะเล่นดนตรีกลางคืนอยู่
ครับ
พอบอกว่า PARATA จะมารอเลยตอนแรกมาแล้วรอบหนึ่งอืมนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ก็ทางด้านของซิงเกิลต่อไปเนี่ยต้องให้ลุ้นเอาใช่ไหม
ให้ลุ้นเอาครับผม
แต่ว่าซิงเกิลนี้แหละสมมุติว่าคนชอบมากเลย อยากจะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือ อยากจะทำแบบว่าเพลงนี้ต้องมาอยู่ในเครื่องของฉันเลย ใครใครโทรมาจะได้ยินเสียงต้องทำยังไงบ้างคะ
โอเคครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามแปดสามสามแปดนะครับ แล้วก็ในแอปพลิเคชัน เค เค Box กับ
อืม
iTunes Store ด้วยครับ
ค่ะ เรียกว่าหลายช่องทางเลยเนาะ
สามช่องทางใช่ สามารถเลือกดาวน์โหลดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าอะไรกันคะ
อ๋อ
เคเค
มันคือท่าอะไรคะ
ทำท่า
เคเคบ็อกเคเคบ็อกครับ
ภาพประกอบ
แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับพวกเรา
<laughs> ค่ะ
อืม
ได้ที่
ใช่อยากจะรู้ว่าพวกเราทำอะไรนะครับ
ค่ะ ไปไหนยังไงติดตามเลยสะกดรอยตามอย่างนี้
ใช่ กินอะไรนอนตอนไหนนะครับผมนะฮะก็
เออ
facebook dot com slash the parataband ครับ
อืม ได้ข่าวว่ากินง่ายนอนง่ายด้วยนะใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
<laughs>
ลึกครับผมแล้วก็มี ไอ จี ด้วยนะครับ
ไอ จี นะฮะก็ติฝาก
ค่ะ
ไอจีให้กับเพื่อน
ครับก็อย่าลืมมากด follow พวกเราได้ที่ PARATA Band ครับผม
อ่า PARATA Band นะคะ ไป follow ได้ อ่ะ เมื่อกี้เราข้ามไปเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่อง เอ็ม วี
ๆ เอ็ม วีครับ
เพิ่งเพิ่งพูดถึงว่ามันซึ้งมากแล้วบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
เอ็ม วี นี้ได้อ่ะ อ่าพี่กบอนุสรามาเป็นมาเล่นมันใช่นางเอก
ค่ะพี่กบใช่มาเป็นนางเอก
นางเอกในวัยโต
ตอนตอนโตใช่
อืม
ใครนึกภาพไม่ออกก็ เอ่อเล่นเป็นแม่ของเจี๊ยบเจี๊ยบนี่เป็นหนังภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน
อืม อ๋อ
ใช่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  พี่กบนี่น่ารักมากเขาก็จะสอนพวก acting สอน
อืม
พี่กบมืออาชีพมากพอเราเราดูจากจอมอนิเตอร์นะฮะห้าสี่สามสองน้ำตาไหลปุ๊บเขาไหลเลยสุดยอดมาก
ค่ะ ค่ะ โหนี่แหละนักแสดงตัวจริง
แล้วก็ได้พี่เป้าบรรจงมาเป็นผู้กำกับให้กับพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
พี่อ่าใครไม่รู้ว่าฝีไม้ลายมือพี่เป้าบรรจงนี่ก็กลับไปดูผลงานเก่าๆเขาได้เขาเป็นตากล้องให้กับ
อืม อืม
Club Friday
โอ้ชื่อดังชื่อดังแล้วมีโอกาสจะเห็นสี่หนุ่มเนี่ยเล่น
ใช่ใช่ใช่
music เองไหมอ่าเผื่ออยากจะเป็นพระเอกนางเอกเอ้ยไม่ใช่พระเอกเอง
มีครับซิงเกิลหน้าเดี๋ยวจะเล่นเป็นต้นไม้ก้อนหิน
เดี๋ยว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 ง่ายไปไหมอ่ะวูดง่ายไปไหม
อ่า เหมือนแสดงละครเวที
ก็ คิดไว้ว่าอาจจะมีสักซิงเกิลหนึ่งที่พวกเราเล่นกันเองไม่เพลงเร็วก็เพลง
อื ม
เกือบเกือบได้เล่นแล้วครับแต่ว่าเขาบอกว่าหล่อไปเขาบอกหล่อ
อ่ะทำไมคะทำไม
ครับผม
โอ้โ
เกิน
รอไป
character ไม่ตรงฮะเขาอยากได้แบบพระเอกแบบแบบไทยๆครับเราไม่เรามันดันไป
ห <laughs> อ๋อ
อ่ะลูกครึ่ง
ไปไปลูกครึ่ง
ตายแล้วนะออกตะวันตกเนาะ
ลูกครึ่งอะไรฮะ
ลูกครึ่งไทยไทยเปรูอะ
ลูกครึ่งอะไร
ว้าย เอ้ยก็ได้อยู่นะก็หล่ออยู่นะคะดีแล้วล่ะยังเป็นลูกครึ่งไทยเปรูนะคะนึกว่าครึ่งอย่างอื่นนะคะกำลังจะเตรียมตัวฮาเลยอ่ะ
ครึ่งผีครึ่งคน
อะไรนะอะไรนะ
ครึ่งผีครึ่งคน
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะเอาน่ารักกันอยู่เนาะมาพูดถึงในเรื่องของการฝากผลงานกันหน่อยก็แล้วกันมีอะไรให้ติดตามนอกเหนือจาก งานงานเพลงไหมคะ
ก็ไออ่าไอจีกับ
ยังเป็นผลอืม
Facebook ครับผม แล้วก็ในใน YouTube
ค่ะ
ตอนนี้มีเพื่อนๆมา Subscribe กันเยอะมากเลย
อ๋อเข้าไป
อืม
Subscribe กันได้
ครับผม
อืมครับผม
อืม
ตอนก็จริงๆแล้ว อยากจะบอกว่าแต่ละก้าวของ PARATA อย่างน้องๆเนี่ยจะมาทีหลัง อย่างผมเนี่ยจะรู้ดีว่าเวลาที่เราเป็นอินดี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กว่าเราจะทำเพลงแล้วก็ปล่อยตอนนั้นมีสื่อแค่แค่สองอย่าง YouTube กับ
อื
Facebook แล้วแต่ละก้าวมันค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆ
ม ค่ะ
ยังไงผมอยากจะฝากให้เพื่อนๆที่มีความฝัน
ค่ะ
เหมือนกับพวกเราก็อย่าหยุดทำ
อืม
นะฮะ จริงๆความฝันมันจะเกิดได้ต่อเมื่อเราลงมือทำนะฮะ
โอ้
นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ
ยคมมากคมมาก ค่ะ
แฟนๆที่ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะฮะแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
สีสันนะฮะ เก้าสิบสามจุดห้า เอฟ เอ็มด้วยที่ให้โอกาสพวกเราแล้วเป็นสื่อดีๆให้พวกเรามาพูดคุยในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนพวกเรา อยากจะสนับสนุนพวกเราก็ต้องสนับสนุนของที่ถูกลิขสิทธิ์
ถูกต้อง
เพราะว่ามันมันคือเส้นทางที่ทำให้เราได้มีเงินมีเงินทุนมาทำเอ็ม
ใช่มีกำลังใจด้วยนะค่ะ
วีทำเพลงต่อใช่ทำ เอ็ม วี ทำทำเพลงต่อๆไปให้มันดียิ่งขึ้นครับ จริงๆแล้วถ้าไม่มี
อืม
ชาวอุบลก็ไม่มีพวกเรา PARATA ในวันนี้นะฮะขอบคุณมากๆครับ
โอ้ยซึ้งอ่ะซึ้งแล้วก็ต่อจากอุบลเนี่ยจะไปที่ไหนต่อไหมคะเนี่ย
อยากจะ
เดินทางไปไหนต่อหรือเปล่าเห็นบอกว่าเดินทางมาไกล
ไปมุกดาหาร
ไป
เลย
ครับ
อำนาจอะไรนะ
ไปมุกดา
มุกดาหาร
มุกดาหารไป
หารอ๋อไปมุกดาหาร
มุกดาหารครับ ผมพูดเล่นแหละพี่นก
<laughs> เห็นว่าได้ข่าวว่าจะไปงานมุกดาหารมีงาน To Be Number One ด้วย
ทวีเมื่อวานใช่
ใช่
สำหรับใครนะคะที่ฟังบางคนต่างต่างจังหวัดก็ฟังนะคะเพราะว่าคลื่นเราเนี่ยออนไลน์
ใช่ อืม ครับ
มีแอปบนมือถือด้วยมีออนไลน์ด้วยก็หลายๆจังหวัดก็มาฟังดังนั้นนะคะใครที่มีบ้านอยู่มุกดาหารมีเพื่อนมีพี่น้องๆไปดูกันได้นะคะเป็นงาน
ไปดูกันได้
To Be Number One เนาะ
ใช่
อ๋อเรียกได้ว่าวันนี้เห็นจึ๊บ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 อ่ะมีกีตาร์มาด้วยมากันทั้งที
ขอเป็นโชว์แบบอะคูสติก
ได้ได้มากันทุกทีใช่ถูกต้องแล้วนะคะเอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือดังๆนะคะคนที่อยู่ในนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ให้กับชาวอุบลทุกๆคน
เอาละซิงเกิลนี้คือเธอเท่านั้นจัดไปเลยค่ะกับอะคูสติก
คือเธอนะครับ ให้กับชาวอุบลทุกๆคนครับ ขอบคุณมากที่ติดตามพวกเราครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าคือเธอเท่านั้นครับ เก็บไว้ตรงนั้นหัวใจของฉันเก็บมันเอาไว้ เธออยู่ที่ไหนหากไม่มีใครให้รู้ว่าฉันยังอยู่ กับเธอตลอดมา กับคำสัญญาที่มีให้เธอไม่ว่านานแค่ไหนทุกสิ่งเปลี่ยนไป แต่ฉันยังคงเหมือนเดิม ดอกไม้วันนั้นที่เธอให้ฉันยังเก็บมันไว้ โลกยังเคลื่อนไหวไม่เคยรอใคร แต่ฉันยังรอแค่เธอ เพียงแค่หลับตาและใช้ใจฟังทุกความรู้สึกว่ามันคือรักแท้ที่ไม่แปลเปลี่ยนไป รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหน อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไป เธอเท่านั้นยังคงสำคัญ หัวใจฉันยังเป็นของเธอ เธอคนนี้พิเศษเสมอ อยากบอกรักเธอไปทุกวัน ต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักของฉันเสมอเธอ คือเธอเท่านั้นเธอเท่านั้นยังคงสำคัญ หัวใจฉันยังเป็นของเธอ เธอคนนี้พิเศษเสมอ อยากบอกรักเธอไปทุกวัน ต่อจากนี้ใจของฉัน สุดที่รักฉันรักเธอ เธอ คือเธอเท่านั้น คือเธอเท่านั้น
อุ
ขอบคุณคร้ับ
ยเพราะมากเพราะมากขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาสุดท้ายแล้วทิ้งท้ายให้อ้อนแฟนๆหน่อยก็แล้วกันแฟนๆจะได้ติดตามอ่ะให้พูดทีละคนเลยนี่
ขอบคุณครับ
เล่นจากพี่รีบไหม
อ่ะอ่ะเริ่มจากพี่อาลิฟก่อนเลยอ้าว
ครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณจริงๆนะฮะสำหรับแฟนคลับชาวอุบลทุกๆคนนะฮะขอบคุณดีเจพี่มิงด้วยนะฮะ
พี่หมิว
มิว
พี่หมิวด้วย
<laughs> โอเคฉันที่ฉันได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะ
ครับผม ครับ ก็เป็นดีเจที่น่ารักมากเลยเรารู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราครับ เปิดเพลงพวกเราบ่อยๆนะฮะ
อืม อุ้ยบ่อยมากทุกวันนี้ก็บ่อยมากแล้วนะคะสงสัยจะบ่อยขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะว่าชมดีเจน่ารักนี่ถูกใจมากถูกใจมากอ่ะคนต่อไปนะคะให้วุฒิได้พูดบ้างอืม
อ่ะวุฒินะครับ ก็ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะครับ แฟนเพลงชาวอุบลนะครับ ที่ฟังสีสันนะครับ เก้าสิบสามจุดห้า ที่ติดตามพวกเรา PARATA ตั้งแต่ซิงเกิลแรก ๆ เลยตั้งแต่สบายดีไหมลมหายใจเดียวกันสายลมแห่งความรักนะครับ ก็เป็นกำลังใจเป็นแรงขับเคลื่อนพวกเรานะครับ ในทุกๆก้าวที่เดินมาจนถึงวันนี้ PARATA ได้มีมีบ้านอยู่มีค่าย จี เอ็ม Grammy นะครับ เป็นบ้านที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรานะครับ ผมก็ฝากด้วยครับซิงเกิลใหม่ของพวกเราคือเธอเท่านั้นเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราในบ้านแกรมมี่ที่เราตั้งใจทำกันมานะครับ ก็อยากให้ชาวอุบลได้ฟังกันดูนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฟังนะฮะ
อืม
ก็ไงขอบคุณพี่หมิวด้วยนะครับในวันนี้นะครับที่ให้พวกเราพาราต้ามาใกล้ชิดแฟนเพลงชาวอุบลขนาดนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะอ่ะคนต่อไปค่ะ
ครับก็ขอบคุณชาวอุบลนะครับ ที่ติดตามผลงานเพลงของพวกเรานะครับ PARATA นะครับ
ค่ะ
ก็อ่าฝากซิงเกิลใหม่เพลงคือเธอเท่านั้น
ค่ะ
ดอกจันหนึ่งสองสามแปดสามสามแปดนะครับ
นั่นแหละอีกรอบค่ะอีกรอบอีกรอบเผื่อคนฟังไม่ทัน
ดอกจันหนึ่งสองสามแปดสามสามแปดครับ
ช้าๆอ่าแล้วกดโทรออก
อ่ะอีกรอบเผื่อคนจดเผื่อคนจด
ดอกจันหนึ่งสองสามแปดสามสามแปดดอกจันหนึ่งสองสามแปดสามสามแปดนะครับ
<laughs>
สามารถดาวน์โหลดเข้ามากันเยอะๆเลยนะครับตอนนี้
โทรออกด้วยครับ
ใช่ใช่
เออกดโทรออกด้วยกดโทรออก
แล้วก็อ่าปีหน้าก็ซิงเกิลใหม่ก็จะ
ค่ะ อ่าก็อย่าลืมให้ความต้อนรับแบบนี้เหมือนกันอ่า
มีมาให้ฟังกันนะครับ ใช่ครับ
อ่ะตีพี่ตีฝาก
อ่าคนสุดท้ายค่ะพี่ตีค่ะ
นะครับการพูดคนสุดท้ายก็คือไม่เหลืออะไรพูดแล้ว <laughs> อ่าเพื่อนพูดอ่าแต่ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆครับชาวอุบลที่สนับสนุนพวกเราเพราะว่าต่อให้พวกเราจะพยายามตั้งใจทำออกมามากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดไม่ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกคนก็คงไม่ได้เดินมาจนถึงทุกวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่หมิวสุดสวยครับแล้วก็ขอบคุณสีสัน
<laughs> โดนคนอื่นเอาไปหมดแล้ว ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เก้าสิบสามจุดห้า ด้วยครับผมที่สนับสนุนพวกเราครับ
เค่ะ และนี่ก็คือ PARATA นะคะเรียกได้ว่าน่ารักมากปกติเนี่ยฟังเพลงว่าเพราะแล้วเจอตัวจริงน่ารักขนาดนี้ต้องช่วยกันนะคะ อุดหนุนของจริงด้วยแล้วก็ขอเพลงเข้ามาเยอะๆนะ จะได้ไต่เข้าสู่ชาร์ตของเรานะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะหนุ่มๆ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเดินทางอันแสนไกลโพ้นนะคะ ไปที่คลื่น เก้าสิบสอง นะคะของเรานั่นเองนะคะ ใครบอกว่าเพิ่งเข้ามาฟังไม่เป็นไรเดี๋ยว หมุนคลื่นนะคะ ขยับไปที่ เก้าสิบสอง กันแล้วกันนะคะ กับ จี เก้าสิบสอง อุบล Society นะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่หมิวด้วยครับ
บ๊ายบาย ค่ะ เอาล่ะ เมื่อกี้ฟังเพลงสด ๆ ไปแล้ว เรามาฟังเพลงเขาแบบเต็มๆกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหนกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าคือเธอเท่านั้นจาก PARATA ค่ะ